วันนี้ครับพีชอีทแหลกจะพามาแหวกร้านรฤก เอกมัยร้านที่เสิร์ฟเนื้อแบบทำให้เราหยุดพูดไปได้
ครับ
5 วินาทีครับเนื้อเขาเนี่ยมันโคตรดีครับมีเมนูแบบเฮ้ยร้านธรรมดาเขาไม่ทำกันนะเปิดมาด้วยตัวท็อป
ครับ แถม เปิด
beef Wellington เมนูพิเศษของกอร์ดอนแรมซี่เนื้อด้านในนะฉ่ำแบบพอดีต่อด้วยพับแบบกรอบหอมเนยครับผมแล้วคือกลิ่นเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยพุ่งขึ้นจมูกเลยครับเนื้อก็คือเนียนนุ่มจนแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยครับสเต็กทอด
ครับ ครับ กัด ครับ ครับ
10 วินาทีนี้อร่อยครับนุ่มเด้งมากทอดไวสุดๆแค่ 10 วินาทีเท่านั้นความชุ่มฉ่ำไว้ทุกเคี้ยวแล้วหวานเนื้อแบบชัดๆ
ครับ ล็อก หยด
ไม่ต้องงอซอสเลยฮะ ribeye Thai French ครับผมชิ้นใหญ่ไขมันสวยกลิ่นเนื้อหอมแบบ Thai French เฉพาะตัวครับยิ่งเคี้ยวยิ่งมันยิ่งหวานครับเนื้อทาทากิเนื้อกิวเบาๆในยังชมพูฉ่ำๆละลายในปากครับผมซุปเห็ดทัฟเฟิลซุปที่กินแล้วรู้สึกแพงและอร่อยไม่ต้องพยายามเลยฮะกุ้งผัดกระเทียมน้ำมันมะกอกสไตล์สเปนครับตัวใหญ่มากลิ่นหอมฉุยเลยเนื้อแน่นเด้งน้ำมันมะกอกเคลือบมาแบบหอมๆครับกินกับขนมปังคือฟินแบบสุดๆเลยครับข้าวผัดมันเนื้อไข่ดองครับผัดมาในหม้อคามะเมชิเปิดฝาปุ๊บเนี่ยกลิ่นทัฟเฟิลตีหน้าเลยครับไข่ดองเยิ้มๆครับกินกับมันเนื้อหอมๆแล้วเนื้อใบพายย่างฟินๆนะฮะต้องเงียบ
ลิป และ แบบ ผม ครับ ด้าน คือ ฮะ กุ้ง ครับ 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 เปิด คุก โปะ จน
5 วินาทีเพื่อทำใจก่อนกินฮะลิ้นซูวีไข่ดองโชยุเนี่ยคือเปื่อยนุ่มแบบละลายเลยครับกับไข่ดองเข้มๆนะครับบ้าไปแล้วอร่อยมากๆใครเป็นสายเนื้อบอกเลยรฤก
ฮะ ดิ ปัด ครับ
เอกมัยคือร้านที่จะต้องมาเมนูดีวัตถุดิบดีด้วยอร่อยสมราคาจริงๆฮะ
ครับ